เอาละครับวันนี้ก็ กลับมาอยู่กับช่องผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire อีกเช่นเคย กับรหัส ซี เอส ของเรา อ่ะ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเล่นกันเลย เข้าไปที่โซน G Style ไปเลยครับ รอแป๊บ รอแป๊บ เวลาเข้าเกมก็แป๊บหนึ่งนะครับ เราเข้าเกมก็แป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องรอด้วย อืมก็ออกแหลกๆนิดนึงนะขนาดปรับภาพกากด้วยนะเนี่ย โอ้โห ที่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย อ๋อถ่ายอยู่ถ่ายอยู่โอเค มา วันนี้ผมจะมาสอน คุณ ในการเล่นบน โน้ตบุ๊กหรือว่าบนคอมนั่นแหละ ทุกคนเลือกปืนที่ถนัดมาเลย ผมก็เพิ่งฝึกยิงหัวเองนะ อาจจะมีติดบ้างไม่ติดบ้าง เอาแบบสามนัดแล้วกัน โอเคนี่ครับ เราไปเซตไอ้พวกนี้ไว้ก่อนเลย ปรับเป็นเกาะสามหมวกสามนะส่วนมากคุณจะใช้เน็ตแล้วให้เรามันตายก่อน รอแป๊บรอแป๊บ ลองกับไปนี่ก่อนปัง อือหือไม่มีแดง เอาใหม่เออ ระยะมันต้องได้นะ ระยะมันต้องได้ มา มาลองดีเซิร์ชกัน ดี ระยะมันต้องได้ผมบอกแล้ว หรือว่าขั้นแรกนะครับ ใครที่ยิงหัวไม่ค่อยเป็นแบบไม่เป็นจริงๆเลยนะ คนลองยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็ลองสาดกระสุนแล้วก็ค่อยๆลากเมาส์ขึ้น ปรับระดับให้มันได้ เนี่ยระดับนี้ใช่ไหม จ้องไว้ให้ดีๆ ต่อไปรีโหลดกระสุนเลย ไป ปึ๊บ พยายามลากขึ้นข้างบนนะ กระตุกนิดเดียว บางคนเขาอาจจะเล่นเป็นนะครับแต่ว่าผมลากหัวไม่ค่อยเก่งนะก็ยังพอลากขึ้นได้เลย เป็นซองนะครับ แต่ว่าผมเล่นเป็นซองอย่างเดียว นี่นะครับ ก็อาจจะมีติดบ้างไม่ติดบ้าง นี่นะครับ มา ต่อมาลองเลย <laughs> นี่โดนตัวนะนี่โดนตัว ใครยิงเก่งก็อาจจะ ยิงเป็นก็ได้ ยิงอยู่นี่ เราใช้ส่วนนี้กระโดดยิง เนี่ยมันอาจจะได้จังหวะดีกว่า กระโดดยิง เพราะว่าเป้ามันจะไม่ล็อกนะถ้าเรากระโดด ระยะมันต้องมีด้วยนะ ทุกคนลองทำตามผม ลองฝึกยิง ถ้ามันไม่ได้ก็มาปรับการตอบสนองดู เพราะว่าในนี้การตอบสนองเนี่ยมันปรับได้หมดนะครับ มันปรับได้ ไม่ใช่มันปรับไม่ได้ ปรับไป ปรับแล้วก็ลองมาทำดู โอเคปะ เรามาลองดูเลย ปุ๊บ เห็นไหม การเคลื่อนไหวมันก็จะดีขึ้น ถ้าการตอบสนองเรามันได้ ก็ใช้สูตรตัวทีก็ได้ แบบนี้นะครับ นี่สูตรตัวที โอเคมา ผมลองเลยนะ สาม สอง หนึ่ง ระยะมันต้องห่างเลยนะถึงจะติดหัว ง่ายๆก็เหมือนแบบ ทุกคนแบบวิ่งมาใช่ปะหรือว่าหนึ่งหนึ่งอะไรแบบเนี้ยกระโดดปุ๊บ ชาร์จ หาระยะที่มันไกลๆอ่ะ ไกลๆก็คือระยะโอ้ติดอะไรอยู่นะ โอเคโอเคมาแล้วระยะที่ไกลๆก็คือแบบแบบนี้นะ แล้วคนหาจังหวะก็คือระยะหนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งเสาใช่ไหมเอออย่างนั้นอะ หาจังหวะเอา แล้วแต่จังหวะหาได้แล้วกระตุกขึ้นมาอย่างนั้น กระตุกแล้วลง กระตุกแล้วลง ไม่ต้องลากขึ้นเหมือนผมก็ได้นะ มันก็แล้วแต่เครื่องบางเครื่องอาจจะลื่นไม่ลื่นเครื่องผมเนี่ยก็ ก็ไม่ได้ว่าลื่นนะ ก็แหลกครับ ขนาดปรับสูงถ่ายคลิปไปด้วยยังขนาดนี้เลย มั่นใจแล้วก็ลองมาลองกับหุ่นไอ้ตัวนี้ดู ปึ๊บ นี่ ก็มีติดหัวมากนะ นี่นะครับ ปาบปาบปาบ ปาบปาบ มีติดหัวบ้างไม่ติดหัวบ้างนะ โอเค ขอดูคลิปกันนานยัง อ๋อแปดนาทีโอเคครับก็อย่างที่สรุปกันนะ ว่าผมก็ไม่ได้ยิงหัวแม่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าการค่าต่อไปก็คือ ตรงนี้ นี่ผมก็ปรับ ใครเล่นใหม่ก็แนะนำปรับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วคนปรับร้อยแล้วมันก็จะมีแบบ ชูขึ้นมา เลขห้าอะไรแบบนี้ เลขห้าก็คือการตั้งไอ้บอลผมปรับไปคือการตั้งไอ้บอล บางคนเขาอาจจะปรับ ตัว E เหมือนพี่เนมอ่ะเป็นเกย์ ปรับการตั้งค่าไอ้วอลมันก็จะได้ประมาณนี้เนี่ย กดเลขห้าเป็นการ จับการตั้งค่า ทำแบบนี้นะครับ นี่เห็นนะเลขห้ามันก็จะเป็นการกดการตั้งค่าไอวอลนะไม่ใช่การตั้งค่าจับไอวอลเออ แล้วก็มันก็จะมี ก็เป็นปุ่มเดียวกันตั้งค่าระเบิดนะ การตั้งค่าระเบิดก็ตรงนี้ เห็นไหม มันก็จะตรงเดียวกันนะคะไอ้บอก เดี๋ยวผมลองทำให้ดูสักนิดนึง ทำแบบนี้ก็ได้แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เล็งให้ดี นี่นะครับมันก็จะเป็นการตั้งค่าเดียวกันเกือบหมด แล้วแต่คนที่เขาจะใช้การตั้งค่าเนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอันนี้ให้ดู ไม่จำเป็นต้องใช้ที่มันเซตมาให้นะ เลขห้าผมไม่อยากได้ละ จะเป็นตัวนี้อ่ามันมันมีแล้ว เลขห้าเป็น E E แล้ว งั้นสลับกันใหม่เลย เลขห้าเปลี่ยนเป็น E นะ E คือตัวอะไรไม่จำไม่ได้อ๋อ E คือจับอันนี้ วางของอ่ะ เนี่ยของก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองดูอ่ะ อาจจะดูลายๆตา ลอง test test นี่เห็นไหม E ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไอ้นี่เสมอ ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขห้าหรือว่าเป็นตัวอะไรมันได้ทุกตัวแหละ ขอแค่ ทุกคนถนัดหรือไม่ถนัด ตัวผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมลองไปกันนะค่าไอวอลดู เออเรียกว่าการตั้งค่าแหละมันชินปากอะ เนี่ยเห็นนะตัว E เรากด R แต่สลับเป็น E เนี่ยมันก็จะแบบมันอยู่ใกล้มือนะ แล้วแต่คนที่ชอบไม่ชอบครับ หรือว่าการตั้งค่าซื้อของเราไม่จำเป็นต้องใช้เป็น E ก็ได้แต่ว่า ให้ทุกคนแบบมาลองใช้หรือไปปรับการตั้งค่าตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นการตั้งค่าเดินอะไรก็ต้องเป็น W แล้วนะ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนปรับตามผมก็ได้ นี่จะสองอันนี้จะเป็นปุ่มขี่รถนะปรับตามผมก็ได้ ให้ดูนะครับนี่ ใครดูไม่ทันก็สต็อปคลิปไว้แล้วก็เอาไปปรับตาม ส่วนการตั้งค่ายิงหัวของผมเนี่ยมันแล้วแต่เครื่องนะครับ แล้วคนจะปรับตามก็ได้ถ้าเครื่องทุกคนลื่นพอนะ เครื่องผมมันต้องเล่นระยะไกล แล้วก็หามุมมองที่มันดูได้อะ เนี่ย เดินเล็งก่อนก็ได้แต่ส่วนมากผมใช้ Desert ไม่ค่อยเป็นนะ อาจจะยิงพลาดๆอะไรมั่ง ถ้ามันไม่มี Desert จริงๆผมก็ ส่วนมากเน้นอัดตัวไม่ได้เน้นยิงไม่ได้เน้นยิงหัวนะไม่ใช่ยิง โอเคครับ ก็อยากได้กันนะครับผมก็เข้ามา โอเคเอาให้ดูเลย ถ้าอยากได้ก็มาปรับตามได้เลยนะครับกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิป Free Fire อีกหรือว่าอยากให้สอนอะไรอีกก็กดหัวใจเยอะๆแล้วก็กดปุ่มติดตามด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ